ปริยากรเลิศนันวราค่ะ ปัจจุบันนะคะดำรงตำแหน่งรองประธานกรรมการบริษัท DGF Internetwork ค่ะ วันนี้ต้องบอกทุกท่านเลยนะคะว่าผลิตภัณฑ์ลีแอนนะคะ เราทำออกมาเพื่อดูแลองค์รวมของผู้หญิงตั้งแต่เส้นผมจดปลายเท้า ถามว่าวันนี้ผู้หญิงเรานะคะ ไม่ว่าจะเกิดปัญหาในเรื่องของภาวะทางอารมณ์ ผิวพรรณส่งผลระยะไปถึงไหนรู้ไหมคะ ในเรื่องของการใช้ชีวิตครอบครัวหรืออะไรต่างๆ พวกนี้ก็เกิดล้วนแล้วเกิดจากปัญหาภายในทั้งหมดเลย วันนี้เราต้องบอกเลยค่ะว่าลีแอนนะคะ เป็นสมุนไพรที่เราออกแบบมาเพื่อ reset องค์รวมของผู้หญิงนะคะ ผู้หญิงทุกวัยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวัยเจริญพันธุ์นะคะ วัยกลางคนรวมถึงวัยทอง ผู้หญิง3วัยนี้ ถ้าได้สัมผัสลีแอนทุกคนจะได้ตอบโจทย์ผลลัพธ์กับปัญหาของแต่ละวัยได้อย่างชัดเจนค่ะ มันเองเป็นคนหนึ่งนะคะที่หลงรักลีแอนมาก เนื่องจากว่าเราเองเป็นคนที่ เป็นปัญหาเรื่องของเลือดที่เป็นเลือดหนืด แล้วก็ที่สำคัญคือวันนี้ต้องบอกว่าลีแอนส่งผลไปถึงการใช้ชีวิตประจำวันด้วย ตัววันเองเนี่ยเป็นผู้ใช้ลีแอนตัวจริง ใช้มา10 ปีแล้วนะคะ วันนี้ต้องบอกเลยว่าเอ้า10 ปี แล้วทำไมถึงได้มาบอกเล่ากับคนอื่นๆ วันนี้ต้องบอกเลยค่ะว่า จริงๆแล้วต้องให้ภาพเล่าเรื่องแล้วกันนะคะ เนื่องจากว่าวันเองเนี่ยอายุก็คือ จะ50 ปี วันนี้วันมีครอบครัวที่อายุน้อยกว่า5 ปี วันมีความสุขกับการใช้ชีวิต แล้วก็มีความมั่นใจ ทำให้เรารู้สึกว่าเรามีความเป็นสาวอยู่ตลอดเวลา เพราะว่าเราได้ประโยชน์จากการใช้ลีแอนอย่างต่อเนื่องค่ะ ผลิตภัณฑ์ดูแลสุภาพสตรีเนี่ยมีทางเลือกมากมายจริงๆนะคะในท้องตลาด แต่วันนี้ลีแอนของเรานะคะ เป็นสูตรตำรับที่เราคัดสรรมาที่มีความแตกต่างตรงที่ว่าของเรานะคะไม่มีเคมีสงเคราะห์เลยนะคะ แล้วที่สำคัญเราเป็นสมุนไพร สมุนไพรของเรานะคะ เป็นสมุนไพรที่เราเกิดการผสมผสานกันทั้งสมุนไพรไทย แล้วก็สมุนไพรจีน เป็นสูตรตำรับที่สามารถดูแลองค์รวมของผู้หญิงเราได้ ตอบโจทย์ในเรื่องของปัญหาต่างๆที่ผู้หญิงเราบอกเลยค่ะว่ามันเป็นปัญหาโลกแตกที่ใครๆก็ไม่ต้องการ ไม่ว่าจะเป็นภาวะของกลิ่น ภาวะของการใช้ชีวิตประจำวันความหย่อนคล้อย หรือรวมไปถึงมดลูกที่มันไม่อยู่กับที่กับทางอะไรแบบนี้ถูกไหมคะวันนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าผลิตภัณฑ์ลีแอนนะคะ เรา ปลอดภัยแล้วก็ไร้ผลข้างเคียง มีหลายท่านนะคะ อาจจะมีความกังวลว่าการทานผลิตภัณฑ์ที่เป็นสมุนไพรเนี่ยถ้าเราทานอย่างต่อเนื่องเป็นเวลานานๆเนี่ยอาจจะส่งผลข้างเคียงในเรื่องของภาวะการตกค้างหรืออะไรต่างๆ วันนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าถ้าเราความเข้าใจกับสมุนไพรกันได้อย่างชัดเจนและมีความรู้จริง ถ้าเราทานสมุนไพรที่เป็น เขาเรียกว่าเชิงเดี่ยวนะคะแต่ว่าของเราเนี่ยเป็นสมุนไพรที่เป็นสูตรตำรับเพราะฉะนั้นวันนี้การทานสมุนไพรเชิงเดี่ยวเช่นคุณอาจจะทานในเรื่องของว่านชักมดลูกอย่างเดียวเป็นเวลานานๆอันนี้คุณทำไม่ได้นะคะแต่วันนี้เราบอกเลยค่ะว่าลีแอนของเราเป็นผลิตภัณฑ์ที่เขาเรียกว่าเป็นสูตรตำรับเพราะฉะนั้นการที่เราทานเข้าไปนะคะสมุนไพรจะมีการขับออกไม่ว่าจะเป็นการเป็นประจำเดือนทางเหงื่อทางปัสสาวะหรืออะไรต่างๆพวกนี้ก็ไม่จะไม่ทิ้งการตกค้างในร่างกายของเราอย่างแน่นอนและที่สำคัญของเรานะคะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ เราทำขึ้นมาเราใส่ใจตั้งแต่การบรรจุแคปซูลของเรานะคะเป็นแคปซูลที่ทำจากพืชเพราะฉะนั้นวันนี้จะไม่ได้ทำจากไขมันสัตว์ที่จะทำให้ภาระตับไตเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเกิดจากการที่เราทานอาหารเสริมที่เป็นแคปซูลเป็นเวลาเยอะๆแล้วก็นานๆมันจะเกิดการสะสมแล้วก็ทำให้เกิดเป็นภาระของตับไตในอนาคต วันนี้นะคะถ้าคุณเลือกลีแอนแล้วคุณตัดสินใจนะคะที่จะสัมผัสแล้วก็ได้ลองใช้ลีแอนเป็นตัวช่วยวันการันตีเลยค่ะว่าคุณจะมีความสุขในการใช้ชีวิตประจำวันแล้วก็ปัญหาต่างๆที่เรารู้สึกมีความกังวลใจนะคะก็จะถูกลดลงแล้วก็คลี่คลายแล้วก็จบลงในที่สุดวันนี้ต้องบอกเลยค่ะว่า ลีแอนจะเป็นตัวช่วยที่ดีและจะทำให้คุณมีความสุขได้อย่างแน่นอนค่ะ